นี้จะเป็น ผู้ test R7 นะครับ YZF R7 นะครับ จะเป็นกรุ๊ปแรกนะครับ จะนำโดย อดีตนักแข่งนะครับ อาจารย์เป็ดนะครับวรวุฒิพุทโธครับ และปิดท้ายด้วย อาจารย์ตั้นนะครับโค้ชตั้นนะครับ เดชาไกรศาสตร์นะครับ แชมป์ All Japan นะครับ และแชมป์เอเชีย2สมัยนะครับ ส่วน ผู้เข้าขับขี่ในกลุ่มแรกก็จะมีเขมรัตน์นะครับ จากKSL Riding Skill นะครับ แล้วก็มีน้องไอซ์นะครับจาก แล้วก็มีกอล์ฟ Riding นะครับ แล้วก็มี เพียตอมนะครับ จากนิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับ แล้วก็มี นะครับ จูนน้องจูนนะครับ จากนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับนี่ครับน้องจูนนะครับ ออกไปแล้วครับ พี่อะตอมนะครับ จากนิตยสารจักรยานยนต์ครับ นี่ใคร หนานะครับปิดท้ายด้วยตั้นเดชาไกรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับนิสานจักรยานยนต์เวิลด์นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ Motobike World 321 มาพบกับ ท่านผู้อ่านในการรวมกันครั้งแรกนะครับ กับนี่เลยครับ All New
ยามาฮ่า
New มากกว่าครับเป็น New Model เลยครับ Yamaha YZF R7
R7
เราจะเรียกว่า R7 นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะมันใหม่เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ 700 ซีซีนะครับ มันเป็นตัวเดียวที่เครื่องยนต์เนี่ยมีการพัฒนามาจากตัว MT-07 นะครับ วันนี้ยามาฮ่าจัดมีการทดสอบอย่างเป็นทางการครั้งแรกให้กับสื่อมวลชนไทย เราสองคนมีโอกาสได้มาร่วมทริปกันในการขับขี่ในครั้งนี้ ความรู้สึกครั้งแรกในการเห็นรถตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องต้นครับ
ตัวนี้ ได้ยนต์โฉมข้างนี้ถือว่าสวยงามมากเลยครับ ถูกใจวัยสปอร์ตเลยครับคันนี้แล้วก็ มันมีรูปทรงที่น่าขับขี่ครับ น่าสนใจจริงๆครับ
จะขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของรูปทรงเนี่ยมีการพัฒนา นะครับรวมทั้ง มันเป็น DNA มาจาก Yamaha R Series
ซีรีส์
เป็นการถ่ายทอดระหว่าง R1 R6 นะครับมารวมอยู่ในรถรุ่นนี้มีการปรับรูปโฉมแต่มีกลิ่น DNA ของ R1 R6 มาอย่างแน่นอนท่านั่งมิติของท่านั่งมีการปรับมาจากตัว R6 แล้วก็ R3 ด้วยมันจะอยู่ในระหว่าง R6 R3 ซึ่งตัวเนี้ย จะถามว่ามันเป็น ขี่ง่ายกว่า R6 ตรงที่มิติของตำแหน่งโช้ค แฮนด์จับโช้คเนี่ยมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยขี่ง่ายขึ้นไม่มากแต่ยังคงความเป็นรถซุปเปอร์สปอร์ตขนาดแท้นะครับพอเราพูดถึงการขับขี่เลยดีกว่าเนาะ
ไม่เมื่อยมาก ครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราขับขี่บน track ที่เปียกเป็นประสบการณ์แรกด้วยไม่เคยขี่บน track เปียกมาก่อน ครั้งแรกที่เราไปขี่เนี่ยบางบอกว่าตื่นเต้นมาก เราพยายามจับอาการของรถนะครับแล้วก็ พื้น track ที่เปียกเนี่ยขี่ไป 6-7 รอบเนี่ย เรียกว่าโอ้โหประทับใจตรงที่ว่ารถยังมีการยึดเกาะที่ดีเลี้ยวง่ายเพราะว่าด้วย
ช่วงล่าง
ช่วงล่างด้วยเฟรมเนี่ยที่มีการพัฒนาใหม่เฟรมใหม่นะครับ ทำให้เราขับขี่ง่ายการออกแบบดีไซน์ของยางหน้าและหลังเนี่ยมีการออกแบบมาสำหรับ การขับขี่ที่หลากหลายที่มาขี่ที่สนามช้างเนี่ย track เปียกในวันนี้ เรารู้เลยว่ามันมีการยึดเกาะที่ดีนะครับ ระบบ เบรกเนี่ยหน้าหลังเป็นแบบ ABS ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เรียกว่า ให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจนะครับในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่า2สูบ ตัวเนี้ย มันมีอัตราเร่งที่เร้าใจนะครับโอเคอาจจะสู้ตัว4สูบของ R6 ไม่ได้แต่มันมีกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ต ให้ผู้ขับขี่สำหรับคนที่ พี่ทำคิดว่าคนที่ขี่ R3 เนี่ยจะมาต่อยอดตัวเนี้ย จะทำให้ง่ายขึ้นขี่ง่ายขึ้นขี่สนุกมากขึ้นนะครับ
ใช่น่าสนใจสำหรับ
ใช่ครับ
ผู้ที่ใช้ R3 เนี่ย เอาเราขยับ CC ขึ้นมาเป็น R7 R7 เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วก็มันจะมีความขับขี่ที่การขับขี่ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งเมื่อกี้ได้ลงไปลองในสนาม ช่วงแรกเนี่ยเป็นฝนมันตกเยอะมากครับเราก็ใช้ความเร็วได้ไม่ค่อยมากแต่ช่วงที่2เนี่ยก็เราก็สามารถซัดความเร็วได้ ตรงโค้ง3นี่เกือบเกือบ 200นะครับได้ไปประมาณ180แล้ว ช่วงที่เรา ไปถึงตรงนั้นนะครับเรา change เกียร์ลงมาเราเขาเรียกไงรวบเกียร์ลงมาเหลือเกียร์3เนี่ย รถไม่มีอาการสะบัดให้เห็นเนื่องจากมันมีassist slipper clutch ทำให้เรา ควบคุมรถได้ง่ายแล้วยิ่งจุดเด่นตรงนี้ผมว่ามันเป็นช่วงที่เข้าโค้งอ่ะ เราสามารถ control รถเข้าโค้งได้เนียนมากเลยครับ
ช่วงล่างดีมากครับรถรุ่นนี้
ก็โดยรวมๆนะครับสำหรับการทดสอบในวันนี้ทั้งซึ่งยามาฮ่าจัดให้2ช่วงเนี่ย ต้องบอกว่า R7 เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ R Series ที่ คุณค่าต่อการเป็นเจ้าของมากนะครับ ราคาเองเนี่ยอยู่ที่ 339,000 บาท มันน่าจับจ้องมาก น่าจับเป็นเจ้าของมากๆ
น่า ใช่ใช่ ราคานี่เร้าใจมากครับผมน่าสนใจจริงๆ339ครับเท่านั้นเอง
ก็สนใจเป็นเจ้าของเนี่ย ที่ Yamaha Rider Club นะครับ ตอนนี้เปิดจองแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะส่งรถให้กับทุกๆคนที่อยากเป็น เจ้าของรถ
เจ้าของได้เลย
คันนี้ บอกได้เลยอย่างหนึ่งว่าขี่แล้ว มันมาก นี่ถ้าเป็นแท็กแห้งนะโอ้โห
แห้งๆนะโอ้โหใหญ่บอกใครเลย
ต้องมี200กว่าเนี่ย
<laughs> แน่นอน
นะ
ชัวร์
โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเราสองคนนะครับที่สามจักรยานยนต์โบแล้วก็ Motobike321Go นะครับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
321ครับ